คุณแม่คะเพื่อนคุณแม่มาหาค่ะ เมย์หน้าคุ้นๆกับคนเนี้ย
เหมือนเราเคยเจอที่ไหน
เฮ้ยผีปอบแล้ว รอด้วยกำลังใจเลยเนี่ย แอบตรงนี้ละกันที่ประจำ เฮ้ยตายแล้วทำไงดีทำไงดีคุณเลี้ยงช่วยลูกด้วย คุณแอบตรงนี้แอบตรงนี้
หุยมาป่วนอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยอย่านะอย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้นะ
ใจตัวเอง
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องตามมาอยู่ในนั้นแหละมาช่วยกันหน่อยแล้ว
เราจะกลับแล้วออกมาแล้วไป
<laughs>
แม่คะทำไมเงียบไปแล้วอะ เฮ้ย ติดอะไรอะติดมาก
โทษที